กูโคตรเบื่อการรอคอยเลยว่ะด็อกเตอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องถามมันมาจากเกาหลีบ่พอต้องถามมันตอบแชทอีกบาดนี้ กว่ามันจะตอบดิเนี่ย เบิ่งอะไรพวก จักฟันดีไป morning ไปฟันดีไปอีกรอบ morning ไปอีกมือใหม่แล้วยังบ่ตอบกูอยู่
เขาอาจจะทำงานอยู่หรือเปล่าเพื่อน
ทำงานบ้าสังมือนี่วันหยุดเขา
มันอาจจะซักผ้าอยู่หรือเปล่า
โทรมาแล้ว ฮัลโหล ต้องเงียบไปใส่ตั้งนานเป็นหยังคือบ่บอกกันเนี่ยนะไปใส่นะ
ตึงไปสักผ้ามา
ฮั่นไปไดเขาไปซักผ้ามาเพื่อนอีหลี
ไปซักผ้าก็บอกกันแหนมันเป็นหยังนี่สำบอกข้าวเดียวหนึ่งบ่ได้แล้วหน้าตายของเรื่องใด ปล่อยให้ตั้งถ่ายอยู่นี่นะเข้าใจแล้วคนถ่ายมันทรมานดิ ตั้งหาตัวมานี่5 ปีเลยดิ ถึงว่าอีดีเด้อ ตอนนี้เต็งรู้สึกบ่อยากถ่าตัวแล้ววะ
บ่อยากถาก็บ่ต้องถา
เออ มึงเว้าเองเด้อ บล็อกแม่งเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย หากาวมาดมนะด็อกเตอร์เครียดเลย
สูบซากับกินต้มกับพ่อละมั้ง
อ้าว มันเป็นหยังมานั่งไห้อยู่นี่คนเดียวอีกแล้ว
ไอ้แจ่มเราบอกกูอะ
เป็นหยังอีกบาดนี้
แล้วคงบ่อยากถากูแล้วอะ
ให้กูถามมึงเนี่ยเพื่อน ไอ้แจ่มนี่เลามีดีบ่องใดมึงมักเลาบ่ได้กูถามอีหลีดู
เราก็บ่ได้มีดีเลยนะมึงเอาดีๆก็แค่หล่ออะ แล้วหล่อไหมสำหรับกู แล้วหล่อแฮงอะมึงเวลาเราหันซ้ายหันขวา แล้วเท่อีหลีดิมึง
อืม
ตอนที่กูเห็นลาวมุมเซย กูนึกว่าดาราฮอลลีวูด ตั้งแต่กูเห็นหมูซ้ายมานี่ตั้งแต่กูเกิดมาเลยจากท้องแม่กูนี่ บ่ได้มีไผหล่อสำลาว จริงๆนะมึง สุดๆเลยแจม กูขึ้นฮอดแล้วว่ะ กูบ่น่าท่าให้เราเศร้าถาเลย ทุกคืนก่อนนอนนะ แล้วน่ะร้องเพลงไกลไก่ไกลไก่ให้กูฟังอ่ะ มันเป็นการกล่อมที่แบบกูต้องฟังเพลงเนี่ยกูถึงน่ะได้รับอะ
อืม
ต่อไปกูจะน่ะรับลงแบบใด เปิด YouTube ฟังมันก็บ่คือไอ้แจ่มร้องแหล้ว
ไก่พ่อมึงหอนี่ มึงมาไก่ไก่เหี้ยอย่างตอนตี 3มึงเบิ่งเวลาเนี่ยแม่บักห่านี่ คนละรับคนละนอนมึงก็ได้ กูเห็นซูคุยกันตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวานนี่จนฮอดตี 3นี่ยังบ่เซาอยู่ ซูคือบ่มานอนนำกันโลดวะ ส่วนกูมานอนทำเหี้ยอย่างแม่งบ่คุยนำกูจะค้ำแม่งกายไก่อยู่เบิดคืนกูเลยประทับใจเด้นี่
ด็อกเตอร์ให้ครับ
โอ้ย
ด็อกเตอร์ให้ แค่นี้ก็ได้จ้ะ ไก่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 
ยัง
ครับฝันดีครับ วางแล้วเพื่อนวางแล้ว
โอเคเราถึงเวลาพักผ่อน
นอนนอน
โอ้โอ้
นอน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 
สัตว์เอ้ยเป่าหูกูแล้วเป่าหูกูแล้ว กูว่ากูเมื่อนอนเฮือนดีกว่าปะ
นอนกันเนาะนอนกับกูนี่แหละเพื่อน
หนวกหูชิบหายนอนนะมึงนี่
บุกกวนแล้ววะ
โอ้ตดอีกโอ้ โอ้ตายคมคอ
เออมึงแล้วก็อีกอย่างนะเราดีดกีตาร์ร้องเพลงม่วนแฮงเลยนะ แล้วแต่งเพลงให้กูนำดิ มีกินหาเจ้าทุกเศร้าแรง ลงมาเจ้าแหง หูบ่ว่าเจ้านั้นเป็นตาแพงมึงว่ากูได้คืนแล้ว
โรแมนติกเนาะ
โรแมนติกสุดๆเกิดมากู บ่เคยได้หยังแบบนี้เลย
มันคิดฮอดเจ้าทุกเช้าแลง ลงมักเจ้าแหง บอกว่าเจ้านั้นเป็นตาแพง มันเป็นตาแพงหุ่นเจ้าก็ดีปากเจ้าก็แดงโตเจ้าน่ะเป็นตาแพงขนาด เปรียบเสมือนว่าเจ้าน่ะเป็นอากาศ หากขาดเธอไปคงขาดใจตาย ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอมันก็คงไม่มีความหมายมันคิดฮอดเจ้าหลายมันคิดฮอดเจ้าหลายแห่งฉันเลยอยากระบายออกมาผ่านเพลงนี้ ม่วนดีละ
หวานเวอร์
เขินเนาะ
เขินแล้ว
เขินไหมเนาะ เพลงก็เขินเหมือนกัน
แล้วอีกอย่าง กูก็ยังบ่เคยมีหยังกับเราเลย กูอยากลองอยู่จักเทื่อนึง
เฮ้ย แม่งรอบนี้มันบ่ง้อกูเลยด็อกเตอร์ ปกติด่องมันง้อกูตลอดเด้ กูบ่น่าไปบล็อกมันเลยวะ กูคิดว่ากูกับสาวด่องคงไปกันบ่รอดแล้วอะ
บ่เป็นหยัง คนเฮานะ ถ้ามันแม่นเนื้อคู่กันอีหลีนะเดี๋ยวมันก็ได้ลบมาคุยกันคือเก่านั่นแหละเพื่อน แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่กูเห็นมึงเป็นซึมๆนี่มันมึงเป็นซึมซาเหรอโจ อาการมึงนี่คล้ายคือคนน่ะเป็นซึมเศร้าดินี่แจ่มจันทร์
กูบ่ได้เป็นซึมเศร้า กูก็แค่ซึมซา ฮัลโหลครับ
สั่งข้าวผัดหมูแหน่
มื้อนี้ผมหยุดครับ
หลังๆมานี่บ่เอาการเอางานแล้ว ตั้งแต่ไปบวชมานี่มันบ่ได้ซอยให้มึงดีขึ้นแล้วเหรอแจ่มจันทร์
กูอยากกินเห็ดเดาอะ
มันก็บ่มีแล้วยามนี้เฮ็ดเดา
เห็ดเต้นเนี่ยบ่มีเนาะ
บ่มีจักเฮ็ดบ่แม่นยามเฮ็ดยามนี้
หากาวมาดมนะ
โอ้
ไปพากูไปได้ไปเฮือนบักจอนนี่
ไปใส่
ดมกาวนะ
บ่โอ้
มันเครียดได้นะไป
เครียดก็สูบอย่างอื่นเอาสูบซ่าสูบอย่างเอา
เขาเดียว ไปส่งมันน่าจะอยู่หันแหละ บ่ซั่นก็ไปซื้อกันอี20มาให้กูเนาะเอามาดมเล่น
ใบยูคาเดี๋ยวเอาอยู่
เอาอยู่ไปอยู่คาน้ำ
โอ้ยไปสั่น ล่าสุดหมู่กูดมน้ำมันบัดนี้
เกาหลีอันนี้ตั้งมันบ่มีคืน มันยากปานนี้กูหัดเล่นก็ได้ดอกหายา
โทษด้วยครับ อันนี้แม่นโทรศัพท์เจ้าอยู่บ่ครับ
บ่แม่นเด้อจ้ะ
แต่หน้าจอ มันเป็นรูปเจ้าเดะครับ
อ๋อเออแม่นอีหลี ค่ะ
พอดีมันถูกหัวผมแหมครับ
เอ้าเลือด
ครับ เลือดครับ ผมน่าสิหัวแตกครับ
เอ้าขอโทษหลายๆเด้อจ้าอ้ายเดี๋ยวหนูจั่งไปเฮ็ดแผลให้เป็นหยังอยู่แล้ว
เจ็บครับ
เออเจ็บ
ขอโทษเด้อจ้า
ครับ
ถึกบอลก่อน ถึกบอลก่อนโดนพอดีเนาะ หนูสูนเฮ้ยหนูก็เลยเก่งโทรศัพท์ถิ่ม
อ๋อ เครียดกับผู้บ่าวบ่ครับ ผมชื่อเก่งเด้อครับ แล้วน้องชื่อ
ด่องจ้า
อ๋อ ชื่อน่ารักดีเนาะครับ
อ้ายเพิ่งมาเฮ็ดงานอยู่นี่มื้อแรกฮะ
อ๋อ แม่นครับ เพิ่งมาเฮ็ดได้มื้อแรกนี่แหละครับ จั่งใดก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับ
มื้อแรกก็หัวแตกเลยเนาะจ้า
ครับ แต่ก็ ยังบ่แล้วบ่ครับนี่
โอ้
หรือแนวใดครับ
แล้วแล้วจ้ามันอันติดเพิ่นไปจักหน่อยเต็มหัวอ้ายแล้วตอนนี้
กินข้าวแล้วบ่นอเอาหรือเจ้ายังคิดฮอดเขานั่งคิดฮอดเขาเบาเบากินอยู่บ่ข้าวเศร้าหรือกินแต่เหล้าขาว เขาก็ไปถึงดนแล้วไปมีผู้ใหม่แล้วปล่อยเขาไปเริ่มใหม่เถอะเนาะเอา ปล่อยเขาไปเริ่มใหม่เถอะเนาะ อากาศมันหนาวทำใจฉันสั่น ปวดร้าวจนใจร้อนเพียงต้องการเธอกลับมา หา โปรดเถอะนะ กลับมา มาสิกัน ผมมีเหล้ากินได้ในไอ
เออไอ้เมฆไอ้เป็นอย่างขึ้นเลยนะมาขายปลาหมึกวะ
เฮาฝันด็อกเตอร์เมื่อคืนเนี่ยนะมีเบตเตอร์บุรุบินมาปีก มาหาเฮานะหนวดเกี้ยวคอปุ๊บสีเหลืองอลามงามตามาก็เก้อดังปุ๊บหอมห้วยห้วยกันมา ปลาหมึกยักษ์ด็อกเตอร์ เขาก็เลยว่าเฮ้ยนี่แหละกูจะขายปลาหมึกย่างไงแหละ ถือว่าเพื่อนมาโดนบันดาลใจเขาแล้ว นี่แหละเขาสิรวยย้อนอาชีพเป็นแหละด็อกเตอร์
เจ้ารั่วหรือว่าเจ้าหลุด scope หรือแบบใดก็เลยนี่คนเฮาในสิเหตุตามฝันอย่างเดียวบ่ได้ได้พี่ต้องเอาความเป็นจริงไงอิงจากความเป็นจริงซะก่อนดิ
นี่แหละด็อกเตอร์ ที่พระเจ้ามาจุติแล้วโดนบันดาลใจแล้ว
ข้านี่ก็ซึมเศร้าอยู่นี่จะเป็นเพียง
ไอ้เมฆ ชื่อเหล่ากันกินนะแก้ซึมเศร้าด้วย ขวดใหญ่นึง
บ่มีแจมกระเด้งขนาดซวงนี่นะ เขาไม่ขวดเหยื่อนะบ่ได้ดีเลย อันแจม เบิดคักขนาดกระเด้งขนาดตอนนี้ฮะ
ทุกข่อยกับเบิดตูดอีหลีแล้วขวดใหญ่นึง
ถ้าขวดน้อยเราพอได้อยู่
เออขวดน้อยก็เอา
โอ้60สุดท้ายเลยนี่นะ
เดี๋ยวก็ได้ขายปลาหมึกอยู่ดอกโอ้ยเอาด็อกเตอร์ไปซื้อบักลูกน้องไป
คืออย่างเงินเขาเสือกใส่คนอื่นอีกว้าวขวดซองมาแล้วแจม
โอ้เสียงมันจังว่ามันปลุกกันโอ้โหเปิดฟ้าขึ้นมาแม่งเสียงสวรรค์เนี่ยนี่ฮะขวดแล้วลิ้น
ดีมาลิ้นมาลิ้นมา
ขวดซองเบิร์ดแล้ววะแจม
มึงเว่าใหม่ด้วย
เบิร์ด แล้ว
กูได้ยินบ่พิษไหมเนาะ
แม่น
บันไลเลยเฮียเอ้ยทำได้เมาเลยวะ ไอ้เมฆ คือเบิ่งดีๆมีอีกแล้ววะ
มีแล้วเนาะภาษาเงินมันสิไปเอื้อเด้อเงินเฮามีเบิด
โหสุด
เดี๋ยวมือเดี๋ยวใจเย็น
การพี่
รับแป๊บรับแป๊บ
แนวนี้แหละเจ้านักค้าขายลำรวย
รับแป๊บนึงไอ้หนูแป๊บนึง
ไปโอ้โหรวดเร็วทันใจอ้ายคอย
ทุกคนมีเงินทุกคนเขาบริมาหาเจ้าดินี่
อ๋ออ้ายกูเสียเมฆเสียเมฆเอาไปบักลูกน้องไปซื้อ
ว้าวคุยแล้วหอนี่ไอ้เหี้ย เหล่าเบิร์ดว่ะเพื่อน
มึงเว้าอีกทีหนึ่งซิ
เบิร์ดอีหลี
บันไหลแล้วยังบ่ทันได้เมาอีกบัดนี้ ปลาหมึกกับเบิดเหรอไอ้แม็ก
เบิดแจ่ม เบิดคักเบิดแน่ตั้งร้านลงทุนเป็น800อ่ะบ่ได้ขายพอไหมปันตะสู้กินอยู่นี่นะบ่ให้กูย่างกินย่างให้กินตุ่มห่าเนี่ยตัวกินปลาหมึกย่างกูซื้อได้ตัวกินเหล้าก็พร้อมโอ้ โหเกินเลเวลเบิดคักเจ๊งกูรอบนี้ก็ได้ เจ๊งเลยเทพเจ้าพระปวดกูเลย โอ้ ตาย
มันต้องมีอีกแหละ
อยากเห็นจังอยากเห็นจังถ่ายให้ดูหน่อยถ่ายให้ดูหน่อยถ่ายให้ดูหน่อยอะไรเงี้ย
กลับมาก่อนเด้อ
พอ
อันนี้เรื่องจริง
ก็ตอนนั้นมันคนละตอนอยู่ฟิกไง เนี่ยหน้ามัน ตรงเนี้ยออก
โดนนี่หมดเลย
ใช่
แล้วเราต้องลุกขึ้นไหมแล้วก็วิ่งไหม
ออก ฮะ
แล้วก็ดับวิ่งไหม
มันก็
ชาเขียวปั่นโอ้ยโอ้ยเกือบ
แม่
โทษค่ะพี่พอดีหนูเป็นคนชอบหยอกคนเห็นพี่ขับรถตากแดดมาเหนื่อยๆ ก็เลยหยอกพี่นิดนึงค่ะ
โอ้ยเกือบเนาะเกือบแค่แม่นว่าใส่เข้าไปแล้วแม่นเลือดดังหวานแล้วยากอีกครับโอเคครับเสีย
พี่หนูวานพี่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เห็นยังครับ
พอดีว่าไปถือกล้องถ่ายคลิปให้หนูแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ถือกล้องนานนานอยู่บ่ครับ
ไม่นานค่ะมา พี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็จะยืนตรงนู้นแล้วพี่ก็ถ่ายขึ้นแล้วก็ถ่ายลงแล้วก็ซูมเข้าแล้วก็ซูมออกเพราะว่าหนูจะมาโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์สวนแตงของหนูค่ะ
มันจะเป็นอยู่บ่เฮ้ย
เป็นค่ะพี่ทำได้เชื่อหนู
แบบได้ก็ขึ้นไปแล้วก็ลงแล้วก็เข้าไปเนาะ
ใช่แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะพี่
ครับมาลองเบิ่ง
Oh, oh, oh.
ไหนพี่หนูขอดูซิ ว้าวเลิศอ่ะ พี่ก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ครับผม เมื่อเลยครับ
โอ้พี่คะ
ครับ
หนูขอติดรถไปร้านตาเสยซ่อมรถได้ไหมคะ
ร้านตาเสยซ่อมรถโอ้มันไกลอยู่เลยครับ
ไม่ไกลค่ะนิดเดียวนี่ใกล้นิดเดียวค่ะ
อ๋อเอารถไปซ่อมไว้บ่ครับ
บ่แมนค่ะ เอารถไปแต่ง
เอารถไปแต่ง
ค่ะ
แต่งฮอดรถเนาะครับปะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้มัก
มักค่ะ พี่จอดก่อนจอดก่อน
จอดเป็นยังครับ
พอดีว่าหนูปวดขี้อะค่ะ พี่คะรอหนูแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะ พี่อย่าแอบมาดูหนูนะ
เออกูส่งอยากเบิ่งมึงขี่หรอกมั้ง ไปจอบเบิ่งซะบ่วะ ดากไปตะขาวเนาะ ขี่โชน้ำเหม็น ช่วงบ่เป็นตะเบิ่งปานใดดอกสู้ไปเบิ่งเสียโจเอ้ย แจ่มเอ้ยแจ่มแจ่ม เป็นอะไรครับขี่สุดหรือเปล่าครับ
ปักสุดบันไดค่ะ แต่ว่ากลัวพี่รีบค่ะไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับเอ้าแล้วอันถุงเท้าไปใส่ขังนึง
อ๋อพอดีว่ามันไม่มีไม้แกล้งขี้ค่ะ หนูก็เลยเอาถุงเท้ามาเช็ดตูด
เอาถุงเท้ามาเสร็จดาก
ค่ะ
ตายแล้วไอ้
รีบไปดีกว่าค่ะเรานะคะ
ครับผม มันทรงสีหลอนอยู่แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ พี่แวะเข้าวัดให้หนูหน่อยแป๊บนึง
เขาไปยังอีก
พี่ไปเลยห้องน้ำเนี่ยหนูปวดฉี่ตรงไปเลย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลแจมใสสั่งข้าวผัดหมูหนึ่งกล่องส่งหน้าคือเก่า
ได้ครับแต่ว่าถ่าจักหน่อยด้วยครับพอดีอันติดออเดอร์ลูกค้าอยู่
แจมใสไว้เด้อกูหิวข้าวแล้วเนี่ย ฟ้าวส่งไว้ไว้เด้อมึงนะ
โอเคครับ
ขอโทษนะคะพี่พอดีว่าช่วงนี้หนูฉี่บ่อย
แล้วรอบเมื่อกี้ที่ขี้ไม่ได้ฉี่ออกมาด้วยเหรอครับ
อ๋อที่จริงแล้วหนูมาล้างตูดค่ะ
อ๋อโอเคครับไป สงสัยอัน ถุงเท้ามันทรงบ่มีประสิทธิภาพปานใดเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะพี่ จอดจอดพี่จอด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 แวะนี่ก่อนแวะนี่ก่อน
จอดเป็นอย่างนี้
โอ้ยพี่มาดู เห็ด มาเร็วพี่มาดูโอ้ย
เห็นยังนะ
มาดูเห็ดพี่นี่นี่นี่ อุ้ยพี่มาดูเร็วๆอุ้ยเห็ดอะไรน่ารักมากสวยมากพี่มาดู
มันน่าหอดง่ายเนาะนี่ต้องไปส่งของต่อดิ
พี่ดูสิเห็ดอะไรก็ไม่รู้เยอะมากเลย
มันเห็ดเบื่อหรือเปล่าอันนี้มันกินบ่ได้มั้งอันนี้นะมันบ่แม่นเห็ดเต้นหรอเห็ดเด้าหรือเปล่าถือเห็ดเด้ามันยากได
พี่ดูก่อนดูก่อนดูก่อนจ้ะ ดูก่อนจ้ะ
มันเมียนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวหนูจะลองเปิดแชทเจมินายดูว่ามันคือเห็ดอะไร
อืม
นี่คือเห็ดหัวเราะ เพียงแค่เราสัมผัสโดนเห็ดหรือดมกลิ่น ก็มีอาการหัวเราะขึ้นมาเหมือนคนบ้าทันที
มันออกฤทธิ์ตอนใดก็
มันบอกว่าทันทีไงพี่
ชิบหายแล้ว กูบอกแล้วอย่ามาแวะ เมื่อย
โทษเด้อ มีหยังติดนะ เอ้า เป็นยังครับนี่
ขาพลิก
อ้าว
เจ็บอ่ะ
ยังไหวอยู่บ่ครับ
โอ้มาฮันนี่คอยหวังว่าเจ้านั้นสิมาเป็น only one โอ้มาฮันนี่คอยหวังว่าเจ้านั้นสิอยากมีกันและกันเคยแค่คนธรรมดาแต่มีสไตล์ on speed จานโจและมักวีด8:30จะต้องมาเข้าแถวจะต้องมากับคอยเพราะคอยสิพาไปวีดกับจานโจ เต็งนะบอดี้โมยังมีอีกหลายที่เต็งยังบ่ได้โชว์เต็งนะบ่ได้โม อยากให้เธอลองเปิดใจให้จานโจ ต้องให้ฉันพูดอีกกี่ทีถึงจะทำให้เธอรู้สึกดีอย่าทำให้ฉันเขินไปกว่านี้ลองเปิดใจฉันให้เดินเข้าไปข้างในหัวใจของเธอ รับรองว่าเธอจะได้เจอ ของดีบ้านอากาศ โอ้ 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 ต้องให้ฉันพูดอีกกี่ทีถึงจะทำให้เธอรู้สึกดีอย่าทำให้ฉันเขินไปกว่านี้ลองเปิดใจฉันได้เดินเข้าไปข้างในหัวใจของเธอรับรองว่าเธอจะได้เจอให้เธอลองมา follow me แล้วเธอจะเจอของดีอยู่กับโจเธอจะอารมณ์ดี ฉันการันตีเธอไม่ต้องคิดมากเกินไป Alright โปรดเธอนะจงเชื่อใจอยู่กับฉันรับรองปลอดภัย
เออ เฮ้ยสงสัยตั้งถือแห้งว่ะ ตั้งถือแห้งกว่าตัวนี่เมื่อกี้นี้ตั้งดมบอมว่ะ